สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับกับ ไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับหรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับเป็นริปเปอร์4ขานะครับโค้งหน้า3 4ขาขา สูงหนานะครับ ขาสูงๆหนาๆเลยนะครับเป็นของใหม่นะครับของใหม่เลยแกะกล่อง ใส่รถรุ่น L นะครับรุ่น ใส่รถรุ่น L ได้ทุกรุ่นนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาทราคาต่อรองนะครับ ราคาต่อรอง นะครับ ส่งฟรี100กิโลนะครับ หรือแวะเข้ามาเบิ่งหน้าร้านนะครับ ร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับเบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับหรือจะให้จัดส่งนะครับจัดส่งฟรี100กิโลเมตรนะครับหรือไกล100กิโลเมตรนะครับนิดหน่อยก็จัดส่งให้ฟรีเลยนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ